สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ติดตั้งซันรูฟคันนี้เสร็จแล้วนะคะ รุ่นนี้ที่รถลูกค้าเอามาติดตั้งก็จะเป็น Accord Gen 8 เนาะ ตัวนี้ก็คือจะเข้ากับทรงซันรูฟมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตอนนี้ 1 วันก็เสร็จแล้วเนาะ ใครที่เห็นทางร้านนะคะ ก็คือโพสต์ตอนเริ่มเจาะช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ก็คือประมาณ 5:30 นนะคะ ก็เสร็จแล้วเนาะ รุ่นที่เอามาติดตั้งนะคะ จะเป็น Accord G8 นะคะ หรือว่า Gen 8 เนาะ ได้ยินเสียงกันอยู่เนาะ ตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นนี้เนาะ รุ่นนี้ก็คือจะเข้ากับทรงซันรูฟมากๆเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ติดตั้งแล้ว ลูกค้าเอารถให้เข้ามาให้ประมาณ 10 โมงเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:30 เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะติดได้เกือบทุกรุ่นนะคะสำหรับสาขาพัทยาเนาะที่ติดไปก็คือจะมี Civic เนาะมีกระบะนะคะ ติดได้เช่นกันนะพี่แล้วก็ตัวนี้ Accord นะคะ แต่จะใช้ช่างชุดเดียวกับที่ติดที่กรุงเทพเลยก็คือถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอยากดูรีวิวนะคะ อยากได้ดูเป็นรุ่นไหนเนาะทักแชทเข้ามาขอดูรูปได้นะคะ ว่ารุ่นนี้ TRC ติดไปหรือยัง ทางติดไปเยอะมากพี่พอล็อตแรกเข้ามาร้อยหลังก็หมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นล็อต2แล้วนะคะ ตัวนี้ แบบนี้นะคะ ติดตั้งเข้าไปตัวระยะหลังคานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวด้านในแล้วก็โค้งของหลังคาเนาะว่าติดไฟเพดานไหมติดแอร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเอารถเข้ามาดูแล้วก็ อย่างนี้เนาะอันนี้ Accord ก็คือจะมาด้านหน้านิดนึงนะคะ แต่ว่าเข้ากับทรงซันรูฟมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านใน โอเคนี่แม่ค้าเปิดแฟลชนะคะสำหรับด้านในนะพรมตัวนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด3สีนะคะ ก็คือจะเป็นสีเบจนะคะคล้ายๆกับสีรถของลูกค้าเลย แล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็สีเทาสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเนาะตัดกับรถเลยนะคะ แบบนี้ก็สวยนะ ถ้าคันไหนที่เล่นเป็น ตัดอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าใครที่อยากให้กลมกลืนกับรถก็เลือกสีใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าสำหรับพรมก็จะมีทั้งหมดทั้งเลือก3สีนะคะ ตัวซันรูฟนะจะมีม่านแบบนี้ให้นะคะ มีม่านตัวสวิตช์นะคะ ตัวนี้เป็นเปิดปิดเนาะ ตัวสวิตช์มีทั้งหมด2ระบบนะคะ ก็คือเป็น manual นะคะ แล้วก็เป็น auto เนาะ สำหรับใครที่ติดตัวล็อตแรกนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทางร้านทำเป็น auto นะ เข้ามาปรับระบบได้นะคะ จะมีพรมแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือภายด้านในสำหรับ Accord Gen 8 นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ตัวสวิตช์ไฟนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ก็คือเลือกก่อนที่จะประกอบเข้าไปเนาะเขาจะมีปุ่มเปลี่ยนเลือกนะ อันนี้ก็เลือกจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะอันนี้ด้านในนะ อันนี้ก็คือด้านหลังก็จะเห็นว่ามันมีไฟเพดานเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูรีวิวเนาะ อันนี้นะคะก็คือเราเปิดม่านก่อนเนาะม่านกันแดดนะคะเปิดปกติเลยก็เป็นกระจกแบบนี้ หน้าหนาวแล้วพี่ เด็ดมากโอเคตอนนี้ช่างตั้งเป็นระบบออโต้ไว้แล้วนะคะ ก็คือเปิดหนึ่งครั้งน้องไปเองนะคะ ถ้าใครที่ดูรีวิวก่อนหน้านี้ก็คือ จะเป็น manual เนาะก็คือกดค้างนะคะแต่สามารถตั้งค่าได้นะคะ นี่เปิดไปแล้วเนาะ นี่ปิดนะคะ นี่เนาะจะเป็นรุ่นแบบกระดกขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง อันเนี้ยก็คือจะเป็น manual เนาะเห็นไหมเขายังค้างอยู่นะคะแล้วกดทีเดียว อัพยาวเลย ตัวนี้มีระบบ safety ด้วยนะคะน้องปิดเนาะ ตอนนี้ safety นะคะน้องจะเด้งกลับแบบนี้ โอเคส่วนตัวปุ่มด้านล่างนะคะก็คือจะเป็นปุ่มแค่ขึ้น step หนึ่งนะเดี๋ยวเปิดให้ดู โอเคไหม ของเขาก็จะมีแบบ สัญลักษณ์บอกเนาะขึ้นอีก step หนึ่งก็นิดนึงเห็นไหมเขาก็จะเปิดด้านหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนาะ ต้องลองใครติดแล้วลองเล่นดูได้นะคะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวแม่ค้าหมุนกล้องให้ดู เห็นไหมปิดก่อนเนาะ อันนี้ปุ่มล่างนะคะ1 step 2 step เนาะแล้วก็เปิดแง้มแง้มแล้วก็เปิดได้เลยเช่นกัน นี้นะคะ ตัวนี้สามารถติดได้เกือบทุกรุ่นนะคะ Mazda BM เนาะ TRC จัดมาหมดแล้วนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ของ Webasto นะคะเป็นของเยอรมันนะคะตัวนี้เป็นของเยอรมันเนาะ อันนี้เป็นรุ่น Hollandia นะคะ300นะคะ บางศูนย์เนาะก็จะสั่งจากบริษัทนี้เข้าไปติดกับรถของศูนย์นะคะที่ออกมาจากศูนย์นะเพราะบริษัทนี้เขาผลิตให้ศูนย์รถด้วย สำหรับตัวกระจกนะคะขนาดเขาจะอยู่ที่75 x 45 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวลองให้น้องขึ้นไปอยู่ดูเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันด้านนอก อย่างนี้นะคะเขาจะเป็นรุ่นกระดกแบบนี้ อ๋อ สำหรับใครที่อยากดูรีวิวติดตั้งไลฟ์สดนะคะพี่ๆเข้าไปที่วิดีโอนะคะของเพจ TRC พัทยานะคะ เมื่อประมาณ2 ปีแล้ว2 ปีที่แล้วนะคะมีรีวิวติดตั้งไลฟ์สดของ Civic FC นะคะของพี่เดียในกลุ่มเนาะตัวนั้นก็คือจะเป็นไลฟ์สดยาวๆเลยค่ะถ้าพี่ๆต้องการดูการติดตั้งนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เนาะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 35,900 พี่ๆจะได้รับใบรับรองวิศวะนะคะ เอาไปขึ้นขนส่งด้วย35,900 ก็คือเบ็ดเสร็จนะคะ นี่ก็จะใช้ติดกับ Accord เนาะ BM ก็ใส่มาแล้วนะคะ จะเป็น SUV XUV นะคะ ก็พอใส่ได้นะ อย่าง Mazda เงี้ย CX-5 อย่างเงี้ยค่ะ มีมาติดตั้งแล้วเนาะ นี่นะคะ ตัวตรงนี้ก็คือเขาจะมียางรองซับน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนาะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนะคะ ถ้าใครที่อยากดูรีวิว น้ำเนาะพี่เข้าไปใน YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าสรุป by TRC นะคะ จะมีทดสอบน้ำอยู่ นี่นะคะ ใครสอบถามเรื่องไหนสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าจะ ทักแชทมาก็ได้ค่ะ ทักแชทมาแล้วก็เดี๋ยวหนูจะเอารูปติดตั้งสมมุติของพี่เป็น CX5 นะน้อง มีรูปติดตั้งไหมเดี๋ยวหนูหาให้ได้เนาะพี่ เพราะว่าล็อตแรกอะร้อยหลังอะหมดไปแล้วจริงๆ อันนี้เป็นล็อตที่2แล้วนะคะ ปิดแล้ว นี่นะคะ อันนี้เป็นแมนนวลเนาะ นี่จะมีทั้งสองระบบนะคะ เป็นแมนนวลแล้วก็เป็นแบบ ออโต้นะคะ นี่ ได้ ค่ะแบบเย็นๆปีใหม่ได้เลยนะคะ ไลฟ์สดนี้หนูไม่ได้ลบนะคะพี่ดูย้อนหลังได้เนาะดูตอนนี้ทักไปถามแฟนโอ้ยอยากได้ แล้วก็กลับมาดูไลฟ์ได้นะคะ ตอนนี้ราคาตามที่แจ้งในโพสต์เลยเนาะจากปกติ 45,900 นะคะสำหรับตัวนี้ โอเค นี่เป็น Accord Gen 8 นะคะ เดี๋ยวช่างจะลงรูปภาพให้พี่ๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูเนาะใครสนใจตามที่หนูแจ้งได้เลยก็คือพี่ทักมาในเพจนะคะ รถรุ่นนี้มีไหมรถรุ่นนี้มีไหมติดประมาณไหนมีรูปภายในภายนอกให้ดูไหม ได้เลย โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ